พรรค นะครับกรณี นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับเนี่ยกรณีเตือนกรณีโดนยุบพรรคหากเดินเกมยึดมหาดไทยคืนจากภูมิใจไทยเพราะเท่ากับว่าไปฟังคำสั่ง นายใหญ่ นะครับเขาบอกระวังโดนยุบพรรค อันนี้สมศักดิ์ปริศนานันทกุล นะครับก็ว่ากันไปนะ ขู่กันไปขู่กันมาทั้งวันนะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะวันนี้ก็อาจจะจัดรายการสั้นๆใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็ถามได้นะ inbox มาได้นะครับถึงแม้จะเป็นวันหยุดสำนักงานก็เปิดนะฮะก็ถามสอบถามได้ใครได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลได้รับโนติสอะไรต่างๆคดีแพ่งคดีอาญาหมิ่นประมาทฉ้อโกงลักทรัพย์ฟอกเงินทุกชนิดครับทุกฐานความผิดก็สอบถามได้นะครับนะฮะสมัยนี้ก็นะครับการสอบถามปัญหากฎหมายมันง่าย โทรมาก็ได้เบอร์โทรก็ให้ไว้นะครับสามารถคุยได้นะครับพี่น้องประชาชนใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็ถามได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกได้รับหมายยึดทรัพย์ นะโดนบุกรุกที่อะไรต่างๆนะมีปัญหาครอบครัวมรดกชู้สาวอำนาจปกครองบุตร นะครับผิดสัญญาเป็นหนี้เป็นสินได้หมด นะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะสอบถามกันได้นะฮะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะถึงแม้เป็นวันหยุดก็มีคนโทรศัพท์มาสอบถามทีมงานทนายคลายทุกข์เยอะเบอร์โทรก็ให้ไปแล้ว นะครับนะทุกเรื่องทุกราวนะครับสอบถามได้ทุกเรื่อง นะครับนะก็โดยเฉพาะพวกคืนรถพวกเป็นหนี้เงินกู้ค้ำประกันเนี่ยพวกนี้คดีไม่ยุ่งยาก จ้างทนายใกล้บ้านท่านนะครับ 3,000 5,000 นะครับทำคำให้การแล้วท่านไปสู้คดีเองก็ได้ นะครับเป็นหนี้ก็ยังสามารถสู้คดีเองได้นะครับจ้างทนายเขียนคำให้การอะไรต่างทำบัญชีพยานได้นะครับไม่ยุ่งยากครับ สมัยนี้มันจ้างทนายไอ้ทำคดีก็ไม่จำเป็นจะต้องไปศาลครับแค่ร่างคำฟ้องคำให้การบัญชีพยานก็ไปได้หรือโดนแจ้งความร้องทุกข์ก็แจ้งทนาย จ้างทนายในการเขียนคำร้องใบแจ้งความนะต่อสู้คดีอะไรต่างๆในชั้นตำรวจได้ นะครับใครมีข้อกฎหมายก็ถามกันมาเต็มที่นะยินดีรับใช้ครับ6 นาทีที่ผ่านมานายกแชร์โปสเตอร์พรรคเพื่อไทย ใช้3กลไกเจรจากัมพูชาถก JBC เร็วที่สุดคลายความตึงเครียดชายแดนยึดหลักกฎหมายสากลทุกขั้นตอน6 นาทีที่ผ่านมาครับนายกแชร์โปสเตอร์พรรคเพื่อไทยทำไมไม่โทรไปคุยกัน นะพ่อลูกชินวัตรกับพ่อลูกฮุนเซนโทรไปคุยกันนี่เพื่อนซีกันนี่ แปลกนะ นะครับโทรไปคุยกันเลยไม่ต้องไปอะไรต่ออะไรเราก็เราเพื่อนกันไม่ใช่หรือ นะครับนะเจ็บป่วยออกจากคุกยังมาเยี่ยมเลยนะตอนทักษิณหนีก็ดีก็ไปเขมรไม่ใช่หรือ ข่าวการเมืองนะครับพรรคลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติเพิ่มกฎขับพ้นพรรคหากฝ่ายพรรคอื่นทำแตกแยกนะครับ รวมไทยสร้างชาติยกเครื่องกดขับพ้นพรรคห้ามฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นทำแตกแยกหากกรรมการบริหารมีมติต้องพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค เริ่มใช้ 29 พฤษภานี้ นะครับอย่าลืมนะหัวหน้าพรรคเป็นอดีตผู้พิพากษานะพีรพันธ์เนี่ย พีรพันธ์นี่เป็นอดีตผู้พิพากษานะครับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่เนี่ย นะครับตอนนี้ก็โดนลูกน้องเล่นหนักเลย นะครับพรรคพวกก็เตรียมจะย้ายพรรคเอาสสหนีหมดแล้ว พีรพันธ์ก็ลำบากแล้วตัวเองก็โดนคดีแจกถุงยางชีพด้วย นะแลมโบ้อีสานก็จะมาขอยึดพรรคคืนนะครับแม่ตอนนี้ลุมเล้าเลยนะพีรพันธ์นะแต่เขาฉลาดครับแก้ข้อบังคับใหม่ ห้ามสมาชิกพรรค นะครับฝักใฝ่พรรคการเมืองอื่นทำแตกแยกนะสามารถที่จะ ขับพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค นะถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก็จบแล้ว นะครับไม่เป็นสมาชิกพรรคนี่จบเลยนะคือสิ้นสุดความเป็นสสเลย นะครับนะก็ถือว่าขาดจากความสมาชิกพรรคก็จบเลย นะครับนะก็ถือว่าเขาก็วางเกมไว้เรียบร้อยแล้ว มีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจ นะครับวันนี้ก็มีแต่เรื่องเขมรนี่แหละ นะทุกคนก็ส่งกำลังใจทหารไทยกองกำลังบูรพาซ้อมรบเสมือนจริงชายแดนสระแก้วต้องพร้อมนะครับ นะเชียงใหม่แผ่นดินไหว 4.5 ลึก 1 กิโลนะครับนะฮะเมื่อเวลา 14.07 นะครับนนะครับเกิดแผ่นดินไหว 4.5 ริกเตอร์ ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแจ้งเตือนช้าเหลือเกิน นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรบ้างครับผู้คัดกรองเนื้อหาโซเชียลมีเดียคนทำงานเบื้องหลังความปลอดภัยบนโซเชียลมีเดียต้องเผชิญ ภาพสะเทือนขวัญนับล้านทุกวันส่งผลให้เกิด PTSD ปัญหาสุขภาพจิตแรงขึ้น นะครับ นะข่าวปลอมข่าวอะไรก็เยอะนะครับทางโซเชียลอย่าไปหลงไปเชื่อเยอะ นะครับอย่าหลงเชื่อนะข่าวปลอมข่าวอะไรเยอะ นะครับ มาริสถึงกรุงปารีสเตรียมร่วมประชุมOECD พรุ่งนี้เผยติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดเวลา นะถึงกรุงปารีสนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับว่าฝรั่งเศสนี่ฝรั่งเศสแล้วก็เขมรนี่เขาพวกเดียวกันหรือเปล่า นะ เอายังไงกันนะครับ นะครับ4 นาทีที่ผ่านมาตำรวจรวบแก๊งปล้นบุหรี่ไฟฟ้าของกลางสอบปากคำผู้ต้องหาซัดทอดในแบงค์วางแผนชักชวนก่อเหตุเตรียมเรียกเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรให้ข้อมูลสงสัยอาจมีคนชี้เป้า เพราะว่าอยู่ดีๆจะไปรู้ได้ไงว่าตู้คอนเทนเนอร์ตู้ไหนเนี่ยมันมีบุหรี่ไฟฟ้า นะครับนะเข้าใจนะ นะครับมันแปลกนะครับอยู่ดีๆก็มาปล้นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะแปลกๆนะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ ชมรมแพทย์ชนบทโพสต์เมื่อสักครู่นะคนไทยเสพยาบ้าเกือบ 1.6 ล้านโอ้โห ติดยา 1.6 ล้านยึดยาบ้าได้ปีเดียวเกินพันล้านเม็ดและแหล่งผลิตหลักมันก็มาจากรัฐฉานในเมียนมา ที่เป็นเพียงข้อมูลที่น่าตกใจส่วนหนึ่งจากรายงานฉบับล่าสุดของสำนักงานยาเสพติด และอาชญากรรมสหประชาชาติ คนไทยไม่เห็นมีรายงานอันนี้จาก UN นะครับเขาบอกว่าคนไทย ติดยาบ้านะครับ 1.6 ล้านคนโอ้โหโคตรเยอะเลยนะ 1.6 ล้านคนนะครับยึดยาบ้าปีหนึ่งได้เกินพันล้านเม็ดโอ้โห มาจากเมียนมานะครับรัฐฉานนะครับนะฮะ น่ากลัวนะฟังแล้ว น่ากลัวน่ากลัวนะ เกมเดือดส่งพัสดุด่วนรายใหญ่งัดกลยุทธ์สู้จับตาเศรษฐกิจซบต้นทุนพุ่งเหลือผู้เล่นน้อยราย นะครับมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะสกบเตือนอินฟลูเอนเซอร์โฆษณาเกินจริง ระวังถูกดำเนินคดี นะครับพวกอินฟลูเอนเซอร์รับโฆษณาสินค้า อะไรต่างๆครีมเคิร์มอะไรต่างๆระวังโฆษณาเกินจริงก็จะมีความผิด นะอะไรที่มันเกินจริงไม่เป็นไปตามที่โฆษณาทำให้เกิดความสับสนเข้าใจผิดในสาระสำคัญ เป็นความผิดตามพรบสคบ2522จะดำเนินการโดยเด็ดขาด นะ นะครับนะเช่นการสาธิตทำขนมหรือเบเกอรี่ในรูปแบบต่างๆให้เหมือนของใช้ภายในบ้านเช่นเนื้อหมูไก่สดสบู่ยาสระผมอะไรเป็นต้น นะพร้อมทั้งแสดงการรับประทานซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายของเด็กเยาวชน นะครับนะบางทีก็แยกแยะไม่ออกว่าเป็นของจริงหรือว่าเป็น ของที่ดูเหมือนจริงนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังนะครับนะอินฟลูเอนเซอร์ก็อย่าไปเห็นแก่เงินอะไรมากนัก นะครับ นะครับจุกรูนะครับ มีอะไรครับ นะครับคำเตือนจากช่างแอร์เหตุผลทำไมไม่ควรตั้งอุณหภูมิแอร์ที่ 26 องศา มีผลเสียมากกว่าผลดี นะครับนะครับอย่าไป นะก็25ก็พอแล้ว อะไรกันเนี่ยครับ ขอมกับไทยสมัยแรกอยู่บนพื้นที่เดียวกันหลังจากนั้นขอมก็กลายตนเป็นไทยจนแยกไม่ได้ว่า ใครไทยใครขอมขอมเป็นคำไทยอโยธยาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเรียกอย่างยกย่องชาวละโวลุ่มน้ำลพบุรีป่าสักที่นับถือพราหมณ์และพุทธมหายานต่อมาเมื่อขอมกลายตนเป็นไทยคำว่าขอมก็เลื่อนความหมายไปเป็น ชาวเขมรในกัมพูชาสุจิตวงศ์เทศ ขอมอยู่ไหนไทยอยู่นั่นนะครับเรื่องราวนะครับประเทศเพื่อนบ้านกันแล้วจะมาลบลาฆ่าฟันกันทำหอกทำดาบอะไรกันมะ นะ ไม่เข้าใจเลย นะครับ เวลาประมาณ 10:44 น. MEA แจ้งแก้ไขเหตุไฟฟ้าขัดข้องเหตุรถชนเสาไฟฟ้าล้มบริเวณใกล้แยกคปอ.ถนนพหลโยธิน นะครับนะครับขับรถขับลาก็ระวังนะไปชนเสาไฟฟ้ากันเนี่ย ภูมิธรรมแจงยังไม่ปิดด่านเกรงอาจกระทบด้านเศรษฐกิจทั้งสองประเทศหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าบางคนก็บอกว่าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าบางคนก็บอกว่าปอดแหกเราก็ไม่รู้ว่าอะไรทางใดนะครับก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ นะ จุกรูใครมีอะไรก็ ทักทายกันนะข้อกฎหมายคดีความอะไรก็สอบถามกันได้นะครับยินดีรับใช้ครับพี่น้องครับ นะเดี๋ยวดูนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ ค่ำคืนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแต่เรื่องการเมืองอะน่าเบื่อหน่ายพวกนี้ วันๆแม่งเถียงกันแต่เรื่องอะไร พลตำรวจตรีภูวดิตบอกว่าตัวเลขจริงๆที่เข้าไปทำชุมชนยั่งยืนคนเสพยาทุกชนิด5 ล้านกว่า นะครับนะเสพยาบ้ามากกว่ายาอื่นขอบคุณมากครับ นะท่านพลตำรวจตรีภูวดิตท่านฟังอยู่นะฟังรายการสดอยู่ท่านบอกว่าตัวเลขจริงๆคนเสพยาทุกชนิด5 ล้านกว่าคนโอ้ชิบหายเยอะชิบหายเลยเดินไปเดินมา5 ล้านกว่านี่เกิดแม่งบ้าหลอนขึ้นมาแล้วทำไงเนี่ย นะฝากพี่ภูวดิตนะครับ ในฐานะคนเกลียดยาคนปราบยาจัดการด้วยอันนี้ข้อมูลจากตำรวจที่เขาทำงานด้านยาเสพติดนะ นะครับพลตำรวจตรีภูวดิตนะฮะใครลองติดตามเฟซไปดูนะครับคนเสพยา5 ล้านกว่าเยอะชิบหายเลยเนี่ยน่ากลัวเนี่ย นะครับแพรรี่ไพวันบอกว่าใครหมิ่นประมาทคุณก็ให้ไปฟ้องศาลไม่ต้องไปโต้กันไปโต้กันมาโต้ไปโต้มากลายเป็นผู้ต้องหา นะครับว่ากันไปนะครับ ไม่ต้องทักมายืมเงินอ๋อตอนนี้ก็มีคนทักมายืมเงินเยอะนะครับตอนนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะตะกี้เพื่อนผมเนี่ยโดนไป2 ล้าน นะเพื่อนสนิทผมเนี่ยเขาก็มีเป็น100 ล้านนะเขาบอกว่าเนี่ยมีคนยืมเงินเขาไป2 ล้านพี่เดแล้วเสร็จแล้วทวงไปตอนนี้ติดต่อไม่ได้แม่งหนีไปไหนแล้วผมก็บอกไม่ไรรวบรวมหลักฐานมาเดี๋ยวพี่เดจัดให้ฟ้องร้องให้ โดนไป2 ล้านเมื่อกี้เองอะพักพวกกันรวยเนี่ยนะ นะครับ ไฮโซหลอกนางงาม นะครับเยอะแยะนะครับพวกไฮโซหลอกนางงามหลอกคนสวยหลอกดาราเยอะ ดาราก็ชอบไฮโซก็กลายเป็นเจอไฮโซเก๊ก็เสียเงินเสียทองกันไปอ่ะ นะครับว่ากันไปฮะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ จุกรูจุกรูนะ มีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ นะครับมีอะไรบ้างครับ ใครอยากถามอะไรถามมานะครับ ถามมาเลยครับยาบ้าขายดีครับจุกรู มีอะไรบ้างครับ ดูไม่ค่อยมีอะไรนะ มีแต่เรื่องเขมรดูแล้วน่าเบื่อหน่ายนะ เบื่อเขมรขู่อยู่นั่นแหละ ขู่แล้วเกินปิดดงปิดด่านส่งเขมรกลับประเทศไปหมดผมว่าดีนะ เอาไว้ไม่ได้เขมรเนี่ย เอาไว้แล้วก็ขู่แล้วเกิน โอ้พี่น้องครับมีอะไรบ้างครับ อ๋อเนี่ยอันนี้ข่าวน่าสนใจนะปปช.ตั้งไต่สวนบิ๊กอัยการรับ20 ล้านสั่งฟ้องคดีปมขัดแย้งในครอบครัวนักธุรกิจดังอ๋อ รับเงิน20 ล้านเพื่อสั่งฟ้องคดีนะอัยการนะ ฟังแล้วมันก็เป็นไง หดหูใจเหลือเกินนะครับเนี่ยข่าวจากสำนักข่าวอิสราเขาเนี่ย นะครับบิ๊กอัยการรับ20 ล้านเพื่อสั่งฟ้อง นะครับ นะครับก็ คนแบบนี้ก็เป็นคนไม่ดีนะเอาจริงนะ ครับเนี่ยเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการอัยการที่มีอำนาจในการ นะ พิจารณามัญญาติอัยการแต่งตั้งโยกย้ายด้วยในการลงโทษกอคณะกรรมการอัยการด้วยโอ้โห ช่วยเหลือสั่งฟ้องคดี นะครับ ในครอบครัวตระกูลดังรับ20 ล้านเขามีหลักฐานน่ะ กล้องวงจรปิดนะครับ เข้าออกบ้านคู่กรณี นะครับนะตั้งแต่ปี64นะครับมีหลักฐานเสร็จก็ติดคุกอ่ะถ้ามีหลักฐานชัดนะส่วนใหญ่ติดคุก เงินเดือนก็เยอะนะอัยการเนี่ยเป็นแสนนะยังไม่พอใช้เลยสงสัยกินจุมั้ง ไปตัดกระเพาะมั่งก็ได้นะอัยการประเภทนี้ นะพอกินจุแล้วมันก็เงินไม่พอเลยต้องไปรับ ล้มคดีรับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ตัดกระเพาะกินจุไป กินมากก็อ้วนเชื่อผมแล้วพี่เดกินไม่เยอะหรอกกินนิดหน่อย กินไม่ค่อยจุนะ ถ้ากินจุมากก็เดี๋ยวเป็นแบบทนายตั้มมาต้องไปอยู่ในอะไรเขาเรียกอะไร ในคุกอ่ะเนี่ยทนายตั้มเนี่ยอาจจะกินจุไปหน่อยแบบผมนี่เคยบอกไอ้ตั้มเอ้ยมึงกินอย่ากินจุเลยพอกินจุแล้วมึงต้องมาอยู่ในคุกอ่ะเนี่ยบางคนบอกอะไรไส้ยาว นะครับ นะครับมันเนี่ยโดนนะอัยการโดนนะดูไม่น่าเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย แฉกลโกงเปิดบริษัท28แห่งหลอกโอนเงินจับผู้ร่วมกระบวนการโอ้โหไอ้พวกนี้ก็พวกคนไทยขายชาติฮะ นะเปิดบริษัท28แห่ง หลอกโอนเงิน นะครับนะฮะโอ้โหนี่นะเป็นขบวนการต้มตุ๋นเลยครับ ชาวไทยขายชาตินะฮะ โดนข้อหาอะไรครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมจับกุมกระบวนการแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติจัดหาคนจดบริษัทปลอมกว่า28แห่งหลอกโอนเงินค่าที่จอดเครื่องบินเจ็ตสนามบินดอนเมืองเหยื่อศูนย์หลายล้านบาท ก็คือเป็นคนไทยขายชาติร่วมมือกับสแกมเมอร์ ข้ามชาติจัดหาคนจดบริษัทปลอม28แห่งหลอกโอนเงินค่าที่จอดเครื่องบินเจ็ตสนามบินดอนเมืองเหยื่อศูนย์หลายล้าน ก็คือพวกคนไทยขายชาติโดนข้อหาหนักครับ นะครับ อันนี้ก็อะไรใคร DSI เขาจับนะ ร่วมกัน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติพรบคอมฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินสมคบฟอกเงินโอ้โหโดนบานเลย นะครับเนี่ยโดนเจ้าที่คดีพิเศษจับ นะครับ โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ยพวกนี้มันน่ากลัวนะตั้งบริษัทปลอมนะครับคนไทยนะเขาเรียกพวกคนไทยขายชาติ เอาชื่อไปให้พวก คนต่างชาติแล้วก็ตั้งบริษัทปลอมเป็นกรรมการบริษัทหลังจากนั้นก็ นะ28บริษัทแล้วก็หลอกโอนเงินจับนะครับ ความเสียหายนี่เป็นพันล้าน พวกนี้ก็มีนักกฎหมายมีนักบัญชีร่วมมือกันหมดเพราะการจะจดทะเบียนบริษัทมันต้องมีสำนักงานบัญชีสำนักงานกฎหมายร่วมมือกัน คนพวกนี้เราเรียกว่าพวกคนไทยขายชาติ ขายชาติขายแผ่นดินตั้งบริษัทหลอกลวงคนไทยด้วยกัน บางคนก็ฟอกเงินบางคนก็เป็นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เปิดบัญชีม้าจดตั้งบริษัทปลอมพวกนี้เนี่ยมันไม่รู้จะว่าอย่างไร เนี่ยพวกนี้นี่เป็นภัยสังคมนะครับพี่น้องครับ นะใครมีญาติพี่น้องก็ให้เลิกซะ ให้เลิกซะนะครับ นะครับอย่าไปทำเลยทำมากินแบบนี้ หลอกคนไทยด้วยกัน อันนี้อะไรครับเนี่ย กัมพูชาจับสารวัตรตำรวจรองอธิบดี กลาโหมเรียกสินบน25ล้านแลกปล่อยตัว43คนไทยทำผิดกฎหมายเอา ตำรวจกัมพูชาจับสารวัตรในจังหวัด พระตะบองรองอธิบดีกรมสวัสดิการกลาโหมรีดเงิน25ล้านแลกปล่อยตัว43คนไทยพำนักทำงานผิดกฎหมายโอ้โหนี่ครับ นี่ครับมันสารพัดนะคนไม่ดีนะมันมีทุกประเทศนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่ายังไงเลยเนี่ย